สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยที่ 1 วิทยาลัยชุมชนของเรามีอยู่ 3 เรื่องคือ เรื่องที่ 1 ประวัติสถาบันวิทยาลัย และวิทยาลัยชุมชน เรื่องที่ 2 ปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม เรื่องที่ 3 กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับวิทยาลัยชุมชนค่ะ หน่วยที่ 1 วิทยาลัยชุมชนของเรา เรื่องที่ 1 นะคะ ประวัติสถาบันวิทยาลัย และวิทยาลัยชุมชน ความเป็นมานะคะ เส้นทางการก่อกำเนิดวิทยาลัยชุมชนในประเทศไทย โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย เป็นผู้จุดประกายความคิด วางรากฐานการดำเนินงาน มุ่งให้วิทยาลัยชุมชน เป็นสถาบันการศึกษาของรัฐ ที่จัดการศึกษาระดับต่ำกว่าปริญญา จัดฝึกอบรม ด้านวิชาการและวิชาชีพ ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ วิทยาลัยชุมชนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างระบบการศึกษา การฝึกอบรมกับโลกของการทำงาน มีเป้าหมายการพัฒนาชีวิตของคนในชุมชน สร้างระบบการศึกษาที่ร่วมการเปลี่ยนแปลงทั้ง 3 ด้านคือ ความรู้ ทักษะ และคุณค่า คุณธรรม ซึ่งจะได้เป็นภูมิคุ้มกันสำหรับปัจเจกบุคคล ครอบครัว และชุมชน ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ผู้วางรากฐานวิทยาลัยชุมชนค่ะ หลักการในการจัดตั้งวิทยาลัยชุมชน 1. โอกาสทางการศึกษา ให้โอกาสทางการศึกษาแก่คนทุกเพศ ทุกวัย ทุกสถานะทางด้านเศรษฐกิจสังคม โดยเฉพาะคนทำงานต้องการเปลี่ยนอาชีพ คนว่างงานต้องการเรียนในระดับที่สูงขึ้น ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาอื่นๆ 2. การมีส่วนร่วมของชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ร่วมตั้งโจทย์ในการพัฒนา และมีความเป็นเจ้าของวิทยาลัยชุมชน 3 ค่ะ การใช้ทรัพยากรชุมชน ระดมทรัพยากรสรรพกำลังจากทุกภาคส่วน ทั้งภายในชุมชน และภายนอกชุมชน อันดับแรกเรามารู้จักสถาบันวิทยาลัยชุมชนของเรากันค่ะ สถาบันวิทยาลัยชุมชน เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ สังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ปัจจุบันสถาบันวิทยาลัยชุมชน มีวิทยาลัยชุมชนทั้งหมด 21 แห่ง ครอบคลุมทุกภาคได้แก่ ภาคเหนือประกอบด้วยวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน วิทยาลัยชุมชนแพร่ วิทยาลัยชุมชนตาก วิทยาลัยชุมชนน่าน วิทยาลัยชุมชนพิจิตร และวิทยาลัยชุมชนสุโขทัยค่ะ ภาคกลางประกอบด้วย วิทยาลัยชุมชนอุทัยธานี และวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกประกอบด้วยวิทยาลัยชุมชนตราด และวิทยาลัยชุมชนสระแก้วค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานประกอบด้วย วิทยาลัยชุมชนยโสธร วิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูน และวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ค่ะ ภาคใต้ประกอบด้วย วิทยาลัยชุมชนระนอง วิทยาลัยชุมชนสตูล วิทยาลัยชุมชนสงขลา วิทยาลัยชุมชนพังงา วิทยาลัยชุมชนยะลา วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส และวิทยาลัยชุมชนปัตตานี เราก็ได้มารู้จักวิทยาลัยชุมชนกันไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ